คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผัก คันได้กินพาเงินพาคำอย่าลืมกระเบื้องฮ้าง สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงขี้ดินแดงไงงองช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่ามีชื่อเรื่องว่า The Father เรื่องก็เริ่มต้นขึ้นที่ปู่แอนโทนีค่ะ อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนค่ะ ตอนนี้ปู่หานาฬิกาบ่พ้อจักเอาไปไว้ไส แล้วก็บอกลูกสาวว่านี่พยาบาลคนดูแลนี่เขาลักของปู่ไปคักๆ ลูกสาวก็เลยบอกว่าเจ้าหาดีละบ่ เจ้าไปลักไว้หม่องอื่นหรือเปล่า ลองไปหาในห้องน้ำมึงกันนะปู่ ปู่เองอะก็เลยย่างเข้าไปหา ก็เลยพ้อนาฬิกาเรือนนั่น แล้วก็มาคุยกับลูกสาวบอกว่านี่บ่ต้องเอาคนดูแลมาเบิ่งแล้วเด้อ บ่ต้องเอาไผมาเบิ่งมาแยงกูทั้งนั้น กูอยู่ผู้เดียวได้อยู่ ลูกสาวก็เลยบอกว่าบ่ได้ เพราะว่าข้อยสิไปปารีสกับผัวใหม่ข้อย ตอนนั้นน่ะ ปู่ก็ทำทรงเศร้าเลยค่ะพี่น้อง ในตอนนั้นปู่เองก็บ่ยอมให้ลูกสาวไปเด้ค่ะพี่น้อง มื้อต่อมาน่ะลูกสาวก็กลายเป็นคนผู้อื่นค่ะ ปู่ก็บอกว่าเอ้า เจ้าเป็นผู้ใด ลูกสาวก็เลยบอกว่า ปู่ ข้อยเป็นลูกสาวเจ้าแหมคุณพ่อ ข้อยเป็นลูกสาวเจ้า เรื่องมันก็เริ่มแปลกๆเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ แล้วมื้อต่อมาน่ะลูกเขยก็มาหาค่ะ แล้วก็ว่าเอ้า ลูกฉันกับเธอน่ะเลิกกันแล้วเด้ แล้วนางเองก็สิไปปารีส ลูกเขยก็บอกว่าบ่แม่น บ่แม่น แล้วก็เฮ็ดหน้างง ผสมกับบ่ไหวกับการทนปู่บ่ไหว ความจำปู่เริ่มๆเลือนๆเสื่อมๆหายๆแล้วพี่น้องคะ แล้วปู่เองก็ย่างไปพ้อลูกสาวอยู่ข้างแฟลต ปู่เองก็จ่มได้ทีนี้ว่าสิถิ่มเขาน่ะไปปารีสกับผัวใหม่ ลูกสาวก็บอกว่าบ่ได้ถิ่ม ข้อยบ่ได้ถิ่มแล้วข้อยสิมาหาเจ้าดู๋ๆอยู่ โตปู่เองก็จ่มอยู่บ่เซาว่าลูกสิถิ่มปาเขาไปอยู่ปารีส ลูกสาวก็บอกว่าเอ้า สิไปจั่งใด สิไปกับไผ ปู่ก็เลยบอกว่าเอ้า ก็สิไปอยู่กับผัวใหม่มึงอะเด้ ลูกสาวก็งงๆก็บอกว่าเอ้า สิไปอยู่กับผัวใหม่ได้จั่งใด ข้อยปาผัวตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนั่น เอ้า อิหยังวะ แล้วอีกมื้อต่อมาก็มาพ้อคนดูแลสาวสวย ปู่เองก็มักได้ถูกใจคนผู้นี้หลาย แล้วมื้อต่อมาปู่เองก็พ้อกับลูกเขยฝรั่งอีกคนค่ะ มาฮอดหม่องนี้ก็สิ โอ้ บ่ฮู้เด้ว่าอันใดเป็นความจริงหรือว่าอันใดปู่นะโมขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็บอกว่าเอา เจ้าเป็นผัวลูกสาวข้อยบ่ หรือว่าเลิกกันไปแล้ว เอา หรือบ่เคยมี หรือว่าเลิกกันไปแล้ว เอา ปู่ก็เริ่มสับสนว่าลูกเจ้าของไปปารีสหรือว่าไปจั่งใด ตอนนั้นน่ะก็เห็นว่าลูกเขยอะเว้ากับลูกสาว แล้วก็นั่งลักฟังเขาอยู่ว่าเขาเว้าอิหยัง ก็บอกว่าสิพาปู่ไปบ้านพักคนชรา หลังจากมื้อนั้นปู่กับลูกเขยก็เว้ากันบ่ถูกคอพอปานใดค่ะพี่น้องคะ แล้วยามมื้อแลงยามดึกค่ะ คุณปู่เองก็ย่างออกมาจากห้อง ย่างออกมาก็ไปพ้อผู้ป่วยผู้หนึ่งใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ เอิ้นว่าพ่อ พ่อ อันนี้น่าสิเป็นลูกสาวคนน้อยของปู่เด้อ แล้วก็ตัดภาพมาที่ปู่ตื่นขึ้นค่ะ ก็พ้อว่าลูกสาวกับคนดูแลเข้ามา ปู่ก็บอกว่าคนก่อนไปไสล่ะ อ้าว มันก็คนเดียวกันล่ะปู่ ตอนนั้นน่ะยังสาวๆอยู่เด้ ตอนนี้คือเฒ่ามาแล้ว มื้อวานก็มาแนะนำตัวแล้วเด้ คนนี้ล่ะ ปู่เองก็ยังโสว่าเอ้ามื้อวานนี่บ่แม่นคนนี้เป็นอีกคนนึง คนที่สาวๆสวยๆตาฮักตาฮักอะแม่เสียไปไสแล้ว เขาก็บอกว่าเอานี่ก็คนเดียวกันนั่นล่ะคนเก่านั่นล่ะบ่เคยเปลี่ยนคนจักเทื่อแนะนำมาเจ้าเท่าใดเทื่อแล้วก็เป็นคนเดียวกันนั่นล่ะปู่เองก็เครียดได้ตอนนั้นสูนหลายย่างเข้าห้องไปเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาเป็นบ้านพักคนชราลูกสาวก็มาหาว่าสิไปปารีสมาบอกปู่อะนะปู่ก็บอกว่าเอาคือว่าสิบ่ไปแล้ว ลูกสาวก็ให้แล้วก็อธิบายให้ฟังว่านี่ข้อยอธิบายพ่อไปได้แล้วว่าข้อยสิไปข้อยสิไปอยู่กับผัวใหม่ข้อย เดี๋ยววันหยุดข้อยสิมาหาเจ้าเด้อ แล้วมื้อต่อมาปู่ตื่นขึ้นมากับพ่อพยาบาลเอายามาให้ตอนนี้เฉลยแล้วค่ะพี่น้องคะพยาบาลก็บอกว่านี่ปู่เข้าใจผิดได้ว่าฉันน่ะเป็นลูกสาวแล้วเป็นคนดูแลในบ้าน ปู่เองก็ถามหาลูกสาวว่าลูกสาวไปไสพยาบาลก็ตอบว่าเนี่ยลูกสาวจะไปปารีสหลายเดือนแล้ว ปู่เนี่ยมาอยู่บ้านพักคนชรานี่โดนแล้ว พยาบาลก็บอกปู่ว่านี่ปู่อย่าเอาหลายเรื่องมารวมกันหลาย มันหลายเรื่องแฮงตอนนี้ปู่น่ะเอาใจเย็นๆจักหน่อย อย่าเอาหลายเรื่องมารวมๆกัน พอจักน้อยบุรุษพยาบาลก็ย่างเข้ามา ปู่ก็คิดว่านี่เป็นผัวของลูกสาวค่ะ ปู่ก็ถามงงๆว่าเป็นผู้ใดนั่น พยาบาลก็บอกว่าเอาเขาก็เป็นบุรุษพยาบาลนะเด้ปู่พ่อเขาซุมื้อเด้ ปู่ก็ยังถามอยู่ว่าเขาเป็นไผ แล้วปู่เองก็งวกหน้ามาหาพยาบาลถามว่าเจ้าชื่อว่าจังใดพยาบาลก็แนะนำตัวเจ้าของว่าชื่อว่าแคทเธอรีน ปู่ก็ถามว่าฉันนี่ชื่อว่าหยัง นางพยาบาลก็ตอบว่านี่ชื่อแอนโทนี ปู่จำชื่อเจ้าของบ่ได้ติโตปู่เองก็ถามว่านี่ พยาบาลเจ้ารู้จักแม่ข่อยบ่บอกแม่ข่อยมาหาข่อยแน่เพราะว่าข่อยคิดฮอดแม่ข่อย พยาบาลก็บอกว่ามันบ่แม่นแม่เจ้าเด้นั่น มันคือลูกสาวเจ้า ปู่เองก็นั่งไห้เด้พี่น้องค่ะคิดฮอดแม่เจ้าของหลายอ้าวปู่ก็ได้ อยากให้แม่น่ะมารับกลับเมือเฮือน ปู่เองก็เริ่มเว้าจับใจความบ่ได้พยาบาลเองก็ย่างเข้ามามาโอมากอดปู่ไว้มาปลอบปู่คือเด็กน้อยนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสิแต่งตัวให้เด้อ แล้วเฮาก็ไปย่างเล่นในสวนกัน แล้วค่อยกลับมากินข้าวเที่ยง มื้อนี้อากาศดีหลายหลาย เดี๋ยวทุกอย่างมันก็สิดีเอง สำหรับเรื่องเล่าของ The Father ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับความคิดของผู้สปอย เนื้อเรื่องเองก็สิงงๆวนซับไปซับมางงๆไปจักหน่อยค่ะ แต่บทสรุปก็สิหดหู่หลายเติบค่ะ เหลือโตนคุณปู่ค่ะสำหรับปู่เองเนี่ยเราก็สิเป็นอัลไซเมอร์เนาะเราก็สิเบลอจำหน้าลูกหน้าเต้าลูกคนผู้นั้นผู้นี้จำหน้าบ่ได้เบิดสู่ผู้สู่คนรวมถึงพยาบาลซับไปซับมา แต่บทสรุปนี่ก็สิเป็นตะเลือโตนเล่าเล่าอยู่บ้านพักคนชราเราได้นั่งไห้ขึ้นฮอดแม่กลายเป็นเด็กน้อยไปเซยค่ะพี่น้อง วันเวลาผ่านไปนี่เล่าอ่ะเป็นตาเลือโตนหลายลูกถิ่มป๋าค่ะ ตอนนั้นน่ะก็ยังยอมใจพยาบาลอยู่ว่าเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี แม้ว่าปู่สิความจำเสื่อมค่ะข่อยก็ยังคิดอยู่ว่าข่อยวนไปเนี่ยมันเป็นอนาคตของข่อยหรือเปล่าที่ข่อยสิไปอยู่ในบ้านพักคนชราเนาะพี่น้องสำหรับปู่แอนโทนีก็เล่นดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้รับรางวัลออสการ์พุ่นเด้อู้สุดยอด รางวัลนำชาย พุ่นเด้รางวัลนำชายที่อายุหลายที่สุดและก็เล่นดีที่สุดค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องเล่าของความทรงจำความรัก ความลืม ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 8.3 ดาว ได้คะแนนจากบักเขือเทศเนาอยู่ที่ 8% พี่น้องเอ้ย อย่าสิมาตั๋วข้อยกินแกงบอนให้คันปาก อย่าสิมาตั๋วฝากลมปากไว้ แต่ใจเจ้าสั่นบ่นำซั้นเด้ จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ